เช็ค 3 สิ่งนี้ก่อนซื้อที่ดินจะได้ไม่โดนหลอกขายที่ดินตาบอด 1. โฉนดที่ดินอ้าวแล้วดูยังไงล่ะได้โฉนดที่ดินมา คุณลองดูนะครับตามรูปนี้ มันจะมีหมุดอยู่4หมุด สังเกตว่า4หมุดเนี้ยไม่มีทางสาธารณะเลยแต่บางโฉนดก็ไม่ได้มีแค่4หมุดนะครับมันอาจจะมี4 5 6หมุด6 7หมุดก็ได้คุณดูทุกหมุดเลย ทุกหมุดจะไม่มีทางสาธารณะอันนั้นแหละครับที่ดินตาบอดแน่แต่ถ้าตาไม่บอดมันจะมีหมุดใดหมุดหนึ่งติดที่สาธารณะ 2. ต้องไปดูที่จริงว่าที่จริงนั้นนะครับมีทางสาธารณะจริงไหมบางทีในต่างจังหวัดนะครับ ในโฉนดมีที่ทางสาธารณะแต่ที่จริงนะเป็นชาวบ้านเขาคิดว่าไม่มีใครเดินออกเดินเข้าเขาเอาไม้มากั้นเลยเป็นที่ของเขาอันนี้ครับคุยกันก่อนก่อนที่จะซื้อจะได้ไม่มาทะเลาะกันทีหลัง ข้อ 3 อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับถ้าคุณยื่นกู้ธนาคารแล้วกู้ไม่ผ่านมีสิทธิ์เป็นที่ดินตาบอดได้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนเครดิตดี สบายใจแล้วใช่ไหมครับอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ